ถ่ายออกนะครับแล้วก็ดุมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เราก็มาถอดกรอง strainer นะครับเป็นกรองหยาบ สวัสดีครับผมปรีชากองแก้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานบริการบริษัท IST FARM MACHINERY ครับวันนี้ผมมากับช่างแนน นะครับเราจะมาสาธิตการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกของ แมสซีย์ เฟอร์กูซัน Global Series กันครับสำหรับใครที่ใช้ Global Series หรือติดตามอยู่จะเปลี่ยนถ่ายอย่างไรวันนี้เรามาชมกันครับ ลำดับถัดมานะครับผมจะมาแนะนำว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมัน Transmission Oil นะครับของ IST ถัดมานะครับก็จะเป็นประแจบล็อกเบอร์ 24 นะครับอันนี้เราก็เอาไว้ขัน กรองละเอียดซึ่งกรองของ แมสซีย์ เฟอร์กูสันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือกรองละเอียดเราจะใช้เบอร์ 24 นะครับถัดมาก็จะเป็นประแจ L เบอร์ 6 ซึ่งจะเอาไว้เปิดนะครับฝาครอบของกรองตัวหยาบถัดมาอีก 1 ตัวนะครับก็คือประแจ L เบอร์ 8 นะครับที่เราจะได้เอามาเปิดปลั๊กถ่ายที่อยู่ด้านล่าง ถัดมาก็จะเป็นถาดรองถ่ายนะครับแนะนำให้เตรียมให้เพียงพอรุ่น Global Series เราใช้น้ำมันอยู่ 40 ลิตร ถัดมานะครับก็จะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นน็อตถ่ายนะครับหรือหน้าแปลนของตัวกรอง หน้าแปลนของตัวจุดสัมผัสต่างๆที่สกปรกอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ครับผมทีนี้ มาถึงลำดับขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกของเจ้า Global Series กันนะครับอันดับแรกนะครับหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับพื้นระดับเรียบ จอดรถให้สนิทนะครับดึงห้ามล้อให้เรียบร้อย นะครับหลังจากนั้นเรามาเช็คด้วยระดับสายตากันก่อนนะครับหลอดวัดระดับน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ในระดับที่เท่าไหร่เพื่อประเมินสถานการณ์อาจจะดูที่ตัว ชุดเกียร์หรือซีลล้อว่ามีจุดรั่วซึมของตัวซีลหรือไม่นะครับถ้ามีจุดรั่วเราก็ต้องแก้ไขกันก่อนนะครับอย่างคราวนี้ไม่มีจุดรั่ว เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเปลี่ยนถ่ายกันได้เลยครับขอเชิญผู้ช่วยช่างแนนครับผม ขั้นตอนที่1นะครับเราก็ ถอดปลั๊กถ่ายนะครับเบอร์8นะครับที่เป็นเมนปลั๊กที่อยู่ใต้ห้องเกียร์ถ่ายออกนะครับแล้วก็ดุมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา หลังจากนั้นเราก็มาถอดกรอง strainer นะครับเป็นกรองหยาบที่อยู่ฝั่งด้านขวาของห้องเกียร์ท่อนหลังนะครับแล้วก็ถอดด้วยประแจ L เบอร์6นะครับถอดออกนะครับมี ทั้งหมด3ตัว นะครับแล้วก็ถอดออกระหว่างที่ถอดก็หาภาชนะมารองนะครับกันน้ำมันที่จะไหลออกกับกรองตัวหยาบ เมื่อถอดกรองหยาบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับก็คือกรองละเอียดที่อยู่ ในแนวตั้งที่เป็นทรงกระบอกนะครับก็ใช้ประแจ เบอร์ 24 นะครับพร้อมด้ามขันนะครับที่จะมาถอดกรองละเอียดแล้วก็ขันออกนะครับระหว่างนั้นก็ให้ระวังน้ำมันที่จะกระชอกออกด้วย เราได้ถอดกรองทั้ง2ลูกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ลำดับต่อไปเรามาดูครับว่าการล้างกรองหยาบเนี่ยเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคครับทีนี้เรามาดูการสาธิตวิธีการล้างกรองกันบ้างนะครับก็เราใช้น้ำมันดีเซลนะครับในการล้างนะครับก็เทใส่ภาชนะถาดกรองนะครับ เทลงไปนะครับทีนี้เราก็มาล้างส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับนั่นก็คือล้างฝาครอบนะครับของกรองตัวหยาบนะครับล้างทำความสะอาดโดย O-ring นะครับเราจะแนะนำให้เปลี่ยนทุกครั้งนะครับสำหรับ O-ring ฝาครอบตัวกรองหยาบโอเคล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเป่าให้เรียบร้อยนะครับ เสื้อกรองไฮดรอลิกลูกละเอียดนะครับตัวละเอียดแล้วก็ล้างด้วยน้ำมันดีเซลนะครับ ใช้แปรงทำความสะอาด นะครับ ล้างให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เช็ดเป่าทำความสะอาดนะครับลำดับถัดไปเรามาล้างตัวกรองหยาบนะครับเราก็ใช้น้ำมันโซล่านะครับล้างทำความสะอาด นะครับ ถ้าช่างหรือผู้ใช้ทำการถอดอาจจะประเมินสถานการณ์ถ้าสกปรกมากเราก็ทำการเปลี่ยนได้อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำมันโซล่านะครับ หลังจากที่เราล้างกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาติดตั้งใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากกรองตัวหยาบก่อนนะครับเราก็เอามาใส่ก่อนประกอบนะครับก็ทำความสะอาดหน้าแปลนบ่าโอลิง นะครับให้สะอาด นะครับเพราะว่าระบบไฮดรอลิกค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนี้เราก็ประกอบกรองหยาบตอนใส่ก็พยายามนะครับอย่าให้ตัวกรองได้รับความเสียหายนะครับตัวฝาปิดนะครับแนะนำฉีดทำความสะอาด ระวังนะครับในเรื่องของโอริงที่อยู่หน้าแปลนของตัวกรองหยาบนะครับที่ฝาปิดนะครับก็อาจจะหาน้ำมันชโลม ตัวโอริงสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ขัน น็อตนะครับเบอร์ 6 เข้าไปนะครับให้แน่น นะครับหลังจากนั้นก็ใส่กรองตัวละเอียดที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ขันด้วยประแจเบอร์ 24 นะครับให้แน่นเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ถอดออกมานั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสรรพ ในการติดตั้งกรองทั้งลูกหยาบและก็ลูกละเอียดครับผมหลังจากที่เราได้ติดตั้งกรองตัวหยาบ แล้วก็ตัวละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็มาปิดนะครับน็อตถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับซึ่ง มีตัวหลักนะครับแล้วก็ตัวดุมทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับขันให้แน่นกันน้ำมันไฮดรอลิกรั่วซึมนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมหลังจากเราปิดปลั๊กถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นต้องเติมนะครับน้ำมัน transmission นะครับไฮดรอลิกเติมลงไป40 ลิตรแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อทดสอบระบบไฮดรอลิกนะครับหลังจากทดสอบให้น้ำมันเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความมั่นใจนะครับเรามาดูหลอดวัดระดับน้ำมันไฮดรอลิกอีกรอบหนึ่งว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ Global Series นะครับ แมสซีย์ เฟอร์กูสัน สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ชมอยู่นะครับอย่าลืมเปลี่ยนถ่าย น้ำมันไฮดรอลิกตามคู่มือหลังจากคลิปนี้แล้วนะครับเราจะทำคลิปใหม่ๆออกมาอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ